Pakai ho
มาชมนะครับ ว่า
eh?
Mana?
อ่า
Oh, dalam boleh tengok
ญาติของพี่บังนะครับ ไม่เชื่อว่าเป็นแท็กซี่
kak. Ribu kita kata
ปลดป้ายนะครับ ผมเรามาดูกันนะฮะ ว่าพี่บังซื้อไปแล้วจะตกแต่งสวยขนาดไหนนะครับ
Ada itu
อ่าท่านที่อยู่สายใต้อาจ จะ
Oh, baru dah.
ฟังสำเนียงทาง ปัตตานี
Cok Embroy lagi body kan asal.
ได้นะครับ
Eh?
Cok Embroy dah.
ก็เชิญรับฟังนะครับผม
Ya, ya buat itu tengah belakang sekali semua dah rakyat dah.
Oh.
Hmm. Dengan macam ni apa baru ni, ibu ni, ibu tak mitik ni cari. Kita biar biar jejak ya kapik lah. Tapi dengan W A tekah kita kalau W A ni nak oh, nak lah.
Mana?
Ringan W A.
Ini
Oh, nak ni berat. Ni kalau kena siang lagi sedap dah ni bosak berapa. Tapi tak ada bosak kita apa? Ingat tak tak apa dia mau beli dia mau dia mau buat dia.
Wanti dah be, apa dah be?
Hmm.
Ya ingat ale lagi ale Allah.
Ada waktu tapi kelak sini so. Ya kita nak ni buku lah. Kalau
Oh, ya ukur sini.
ah ya buku sekerat tu kita nak apa atas tu. Ya sewit dah kau kita tu.
Ya.
Ha ha ya. Okey lama lah. Ya. Okey dah. Assalamualaikum.
Mayo dah.
Ah dok mayo. Apa kalau mari kat ni kadang ada banyak dok kat ni. เป็นรถแท็กซี่โปรไฟล์แต่ว่าพรรคพวกบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นแท็กซี่โปรไฟล์ครับพี่ริง เพราะว่าถ้าไม่ได้ดูเล่มสมุดคู่มือเนี่ยเขาไม่เชื่อเลย ว่าเป็นแท็กซี่ครับผม แต่ว่าเสียดายอยู่อย่างนึงพี่ ถ้าได้หุ้ม ตัวนี้ ดีเลยสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมาแวบทางนี้เลยเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย แล้วก็ข้างหลังนะ ข้างหลังนะที่จริงนะถ้าหุ้มสวยเนี่ย เนี่ย หุ้มสวยเลยเนี่ย อ่าแต่ว่าโอเคเดี๋ยวรอบรอบหน้ารอบต่อไปครับผม รอบต่อไปเราก็หุ้มตัวนี้ด้วย เนี่ยตัวนี้ รอบต่อไปก็หุ้มจากอย่างนี้เลยคอนโซลเนี่ย มาเนี่ยมาข้างหลังเนี่ย อืมมาข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เลยสวยเลยเนี่ย ขอบประตูเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่ ครับแค่นี้นะพี่อืม นี่เป็นความรู้สึกจากใจของ เอฟ ซี ของพี่จักรินครับผม บังโก ปัตตานีครับผม เดี๋ยวต่อไปถ้า ยังไงก็เดี๋ยวก็จะได้ มารีวิวอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ มาแปลงแล้ว อ่า แต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่ว่าเที่ยวหลังเดี๋ยวให้พี่จักรินจัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แต่ว่าเที่ยวนี้อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเรียกว่า ความรู้ ประสบการณ์ยังไม่มี พอมีพอมาวันนี้ก็มีประสบการณ์แล้วก็โอเคเดี๋ยวขั้นต่อไปครับพี่จะจัดให้เต็มที่เลย อ่าแต่ว่าขั้นต่อไปนี้น่าจะเป็นปีสิบสี่แล้วพี่ อ่าเพราะเป็นปีสิบสี่ ปีสิบสี่ครับผม โอเคครับสำหรับรีวิวแค่นี้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณจากใจของบังโกะ ถึงพี่จักรินที่ให้ สิ่งดีๆให้กับพี่บังโกะครับผมบังโกะขอขอบพระคุณพี่และก็ทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับ ชแวบมาอีกแล้วครับรีวิวแท็กซี่ปลดป้ายจากคุณจักริน จำได้ไหมเอ่ย ว่านี่คือแท็กซี่ปลดป้ายครับผม เดี๋ยวดูรีวิวรอบคำยังไม่เสร็จยังมีอีก step หนึ่ง สวยครับ ยังมีอีก step หนึ่ง เปิดปึ๊บ แอล อี ดี ทันทีเลย ครับผม แอล อี ดี ทันทีเลย ข้างในเออโอเค แอล อี ดี หมด ภายในครับผม สุดยอดฝีมือของคุณพี่จักรินครับผม อ่าดูเลยดูเลย ดูเลย ครับผม ชแวบ ยังมีอีก step หนึ่งที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยดูอีก step ที่สอง อันนี้เอาไว้ดูคร่าวๆก่อน อ่า ชแวบ มาแล้วครับป้ายทะเบียนมาเลยคันนี้จะเดินทางต่ออีกประมาณแปดร้อยสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบสามกิโลครับผม อ่า สวยสวยครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจากใจจริงครับผมจากพี่บังโกะครับผม หล่อๆเลยครับผมหล่อๆเลย หล่อๆเลยครับ วันนี้หล่อๆเลยครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับมีครับถ้าเอาซื้อรถจากพี่จักรินก็แน่นอนมีสิทธิ์นะครับ โอเคยังมี step หนึ่งคือ ติดตั้งลาย ที อาร์ ดี ครับผม